ด้ายของเราเนี่ยก็จะ ก็เรียกว่า เส้นด้ายของเราเนี่ยก็จะพันเข้าเรื่อยพันเข้าเรื่อยจน จนสูญพันธุ์ไปนั่นแหละ นี่แหละเขาเรียกว่าเผ่าพันธุ์ คำว่าเผ่านี่หมายถึงอะไรอ่ะหมายถึง หลายๆคนมารวมกันเป็นเผ่า เรียกเป็นเผ่า พันธุ์ก็คือหมายถึงชาติพันธุ์หรือว่า พ่อแม่เราเนี่ยสร้างขึ้นมาเขาเรียกว่าพันธุ์พันธุ์ไหนอ่ะพันธุ์สูงพันธุ์ต่ำพันธุ์ดำพันธุ์ขาวเขาก็เรียกว่าพันธุ์แต่ถ้าพันธุ์ในทางทัพหรือว่าในทางทิพย์เนี่ย ทิพย์หมายถึงอะไรเรามองไม่เห็นเห็นไหมเรากินอากาศธาตุหรือว่ากินอาหารทิพย์เข้าไป เรากินอาหารทิพย์เราถึงอยู่ได้เราจะขาดไม่ได้แม้แต่นาทีเดียว เพราะว่าอาหารทิพย์นี้มันเป็นตัว ตัวกระตุ้นพลังงานต่างๆก็เหมือนที่เราสร้างเครื่องยนต์ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อให้ ขับเคลื่อน โลกภายนอกก็เรียกว่าเป็นเครื่อง ช่วย ยานช่วยเราสร้าง งานสร้างอะไรต่างๆเนี่ย มันก็กินน้ำเหมือนกันเห็นไหม กินน้ำอะไรล่ะน้ำมัน มันแปลว่าอะไร แปลว่าทำให้มันละเอียด ทำให้มันเป็นเป็นแค่ผิวเป็นแค่ลื่นเห็นไหม น้ำมันทำไมมันเป็นลื่นเนี่ยเวลาเทลงน้ำมันทำไมมีแสงแวบแวบแวบเห็นไหม เคยเห็นไหมน้ำมัน เวลาเทลงน้ำมันจะลอยเห็นไหม ร่างกายเราก็เหมือนกันมันก็ใช้อะไรพลังงานที่เรากินอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ไปเผาเผาในกระเพาะเนี่ย พอมันเผาแล้วเราก็มีพลังงานส่งไป ร่างกายของเราเห็นไหมสมองจะเป็นตัวสั่งคำว่าสะนี่ไปทำให้มันสะอาดหมองนี่หมายถึงว่าสิ่งไหนที่มันหม่นหมองมันก็จะไปดันเข้าให้มัน สามารถแจ้งกระจ่างได้เห็นไหมเขาถึงเรียกว่าสมอง วิทยาศาสตร์เนี่ยเขาแปลไม่รู้หรอก อย่างที่เขาจะ สำรวจได้คำว่าอิติปิโสมันอยู่ส่วนไหนของสมองถ้ามันรู้เรื่อง ของสมองจริงใช่ไหม คำว่าอรหังสัมมามันอยู่ส่วนไหนล่ะของสมองอ่ะถ้ามัน สามารถที่จะรู้ได้อ่ะ เขาถึงสร้างอะไรสร้างกุศโลบายขึ้นมาเอาร่างกายของเราไปทำร้ายทำ ทดสอบทดลองอ่ะ ด้วยเอาข้ออ้างก็คือโรง โรงพยาบาลเห็นไหม คำว่าโรงนี่แปลว่า สิ่งก่อสร้างเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหม หรือว่าเห็นไหมโรงพัก โรงศพ มันก็ใช้คำว่าโรงเหมือนกันเห็นไหม แต่ของเราเนี่ยไม่มียุคเราเนี่ยเป็นยุคขาวจะไม่มีคำว่าโรงพยาบาลเพราะเราจะไม่เอานางพยาบาลหรือว่ายมพบาลมาทำหน้าที่ แต่ที่เราต้องใช้โรงพยาบาลอยู่เพราะอะไรเพราะว่าเราถูกใส่กรอบมา อย่างมนุษย์เนี่ยถูกใส่กรอบมาห้าอย่างมีอะไรมั่ง หนึ่ง อายุ
อายุสอง
สองกรรม
กรรม
สามวิชาความรู้
ความรู้
สี่ทรัพย์ ห้าเกียรติเห็นไหม มนุษย์มีแค่สองอย่าง มีหลงรักกับหลงเกียรติเท่านั้นเอง ถ้าเราผ่านตัวนี้ได้ร่างกายของเราก็กลายเป็นนิรันดร์ นิรันดร์หมายถึงอะไร นิดเดียวมันรันไปเรื่อยๆไม่มีการหยุดสิ้น เขาเรียกว่านับไม่ได้ เขาจึงเรียกว่านิรันดร์ ถ้าเราหายใจเอาไว้เราก็เป็นนิรันดร์เห็นไหม ถ้าเราไม่มีร่างกายหายใจหายเข้าไปในใจเขาเรา เราก็กลายเป็น ศพ ใช่ไหม <laughs> แล้วเขาเอาศพไปไหน เขาพระสุเมน ใครยังไม่รู้เรื่องเขาพระสุเมนบ้าง เคยไปสำรวจไหมยังเขาพระสุเมนอ่ะ นะมีเทพพนมมารับด้วย ของเราก็เลยต้องสร้างกุศโลบายต่างๆขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อลบคำ สาปต่างๆที่มันกันเอาไว้สิบสามอย่าง อย่างการเทศของพระเวสสันดรเนี่ยปู่ได้เขียนหนังสือไว้สองสามเล่มแต่ให้ แม่การพิมพ์แจกสมาชิกเรา ว่าที่ไปที่มาของงานของเราเนี่ย มีใครได้รับบ้าง
อันอันแรกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่
นี่แหละข้อเขาไปบิดเบือนคำสอนต่างๆไอ้เราก็ คิดว่ารู้เรื่องกันหมดทุกคนแล้ว ยังหลงเข้าดงชมพูอีก ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าปัญญาเรามันยังไม่เกิดใช่ไหม ถ้าเราเกิดเรามาถึงที่นี่แล้วอ่ะเขาเรียกว่าทางตรงไม่มีอ้อมอีกแล้วนะเพราะว่าเขาตัดทางอ้อมไปแล้ว เห็นไหมทำไมเขาถึงตัด ทางตรงไงตรงจากมุกดาหารไปโน่นเลยแม่สอด ไปถึงแม่สอดเราก็ได้ไปสอดส่องสมาชิกเราหรือว่าไปเยี่ยมเรียน ประชาชนเนี่ยเราถึงต้องตัดทางเนี่ย สายสิบสอง มุกดาหารถึงแม่สอดเนี่ยสาย เก้า อาร์ จะตัดมาจากไหนนู่นประเทศจีนนู่น จากประเทศจีนมาจากเยอรมันนู่น จากเยอรมันไปฝรั่งเศสนู่น เขาเรียกว่าทางสายไหมตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงจะต้องมาประกาศนี่ เห็นไหม วิ่งทางตรงเลย จากมุกดาหารไปนู่นเลย เห็นไหมทางสี่เลนน่ะเห็นไหม ตรงดิ่งเลยอ่ะถึงแม่สอดกัก ที่เขาสร้างใหม่ขึ้นมา รถไฟฟ้าความเร็วสูงเขาก็สร้างเสร็จตั้งแต่ปีห้าแปดแล้ว โคราชขอนแก่นใครเห็นมั่ง เขาสร้างเสร็จตั้งนานแล้วแต่เราไม่สามารถมาประกาศใช้ได้เพราะอะไร เพราะมันไม่มีประโยชน์กับประชาชน มันมีประโยชน์กับนายทุนอย่างเดียว เราถึงจะต้องเอาพวกเรามาตื่นรู้ให้ได้ให้ได้เยอะที่สุด คราวนี้ เราต้อง เป็นผู้นำได้ ทักทุกเรื่อง เพราะต่อไปเราจะต้องเป็นผู้นำตัวเองเกิดจากปัญญาญาณของตัวเอง เราก็ช่วยช่วยคิดด้วยช่วยทำด้วยถ้าใครไม่เข้าใจต้องถามเพราะอะไร ไม่ใช่เขาไม่ให้มาก็ไม่ต้องมาแต่เรายังไม่ถามใครเลย เห็นไหม เพราะบางเรื่องบางอย่างเราก็จะต้องถูกปิดบังไงใช้ปัญญาตัวเอง ถ้าเราใช้ปัญญาตัวเอง เราก็ต้องถามในสมาชิกเราด้วย ไม่ใช่ใครจูงไปตรงไหนก็ไปด้วยเห็นไหมเออคราวนี้เรือเราไม่มีใครจูงใครแล้วนะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ เท่ากันหมดทุกคนไม่มีใครว่าอันเนี้ยถ้าเข้ามาส่วนกลางแล้วความรู้เราก็ได้เท่ากันเรียนก็ได้เท่ากันแต่ว่า บุญกุศลในการกระทำในการรับปัจจัยสี่นี่แหละ ถ้าใครเข้าใจเยอะปัจจัยสี่ก็เยอะ ถ้าใครเข้าใจน้อยปัจจัยสี่ก็น้อยตามวาระบุญของเราบุญก็คือกิริยานั่นเอง ถึงบอกว่ากิริยาในการกระทำนั่นแหละ เราทำอะไรได้เราก็ได้อันนั้นเห็นไหมตอนนี้เรากำลังสร้างเสบียงเลยเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เป็นตัวอย่างกับลูกหลานเรา ถ้าเกิดปิดเน็ตปิดไฟมาเนี่ย ไอคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นตายอย่างเดียวนะตอนนี้ ตอนนี้เขาเริ่มแล้วนะมาถึงประเทศไทยแล้วนะการบินไทย สายต่างๆทั่วโลกเนี่ยสองวันมาเนี่ยบินไม่ได้นะ เพราะว่าเขาตัดเน็ต เขาจะเชื่อมสตาร์ลิงก์ทั้งหมด พวกเราเนี่ยจะเป็นผู้ถือสตาร์ลิงก์นะต่อไปเนี่ยใครไม่มีองค์แก้วไม่สามารถที่จะคุ้มครองนะ เราก็ยังบอกแล้วว่าแก้วของเรานี่มันเป็นแก้วสารพัดนึกแล้วมันเป็นแก้วอะไรสื่อสารระหว่างอัปโปโล กับสตาร์ลิงเบื้องล่าง เขาจึงต้อง คัดเอาเฉพาะผู้ที่กล้าเสียสละมาเรียนมารู้ เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะเป็นผู้นำระดับโลกนะสองร้อยเก้าประเทศนะเนี่ย ที่เรานั่งคุยกันเนี่ยเขาก็บันทึกเรานะไม่ใช่ว่าเขาไม่บันทึกนะแต่เราจะเอาไว้ เฉพาะอะไรเฉพาะคำสอนที่มันจำเป็น มันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้แล้วเพราะว่าเรามารวมกันเนี่ยเกินห้าคนแล้วก็เป็นเรื่อง ของส่วนรวมแล้ว อันนึงว่าวิบากกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นคือการกระทำของพวกเราทั้งหมด คราวนี้เราก็จะขอสรุปเนื้องาน ง่ายๆก็คือตอนนี้เรามาสร้างตัวเขาเรียกว่ากล้าเสียสละเข้ามาในในจุดนี้ก็คือผู้ที่จะต้องได้รับปัจจัยสี่เพราะว่าทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่ารหัสเงินสดเนี่ยมันมาแบบไหน ถ้าเราไม่มีเงินฝากในธนาคารเราไม่สามารถที่จะเอาเงินสดออกมาได้หรอก แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอารหัสมาได้ จึงบอกว่า รหัสน่ะเราต้องมีเงินก่อนก็เหมือนเราไปสมัคร เป็นสมาชิกธนาคารนั่นแหละเขาก็จะให้บัตร เอ ที เอ็ม มาพร้อมรหัสใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่ไปลงทะเบียนเราจะเอารหัสมาจากไหนมาแจกกัน ไม่ใช่ไปโมเมไปคิดเอาเอง ไปคิดมาทำไมให้มันเสียเวลาใช่ไหม เขาจึงต้องคัดเอาเฉพาะผู้ที่สามารถที่จะเสียสละแล้วก็มารับรู้รับฟัง เพราะงานเรามันไม่ใช่ที่จะไปแจกจ่ายแบบทั่วโลกเหมือนเขาว่าต้องผ่านการ ประกาศก่อน เราเป็นคนเราทำไมต้องไปให้คนมารับรองเราล่ะ ใช่ไหม <laughs> อย่างไปเรียนนากระดาษด้วยเอามาแล้วมีประโยชน์อะไรอ่ะเรียนตั้งยี่สิบปี บางคนเรียนตั้งสามสิบปีนะกว่าจะได้เป็นยมพบาลนะ ใช่ไหม <laughs>